เอาละครับผมกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม นี่ฮะก็ re-season กันมาใหม่แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมแรกในซีซั่นนี้กันนะฮะ บอกเลยว่า re มาตอนนี้ฮะที่3มีจ่าตึงๆ มันๆอย่างแน่นอน นะครับ แล้วชุดหลักประมาณนี้เลย แต่นี้ผมเปลี่ยนชุดหลักละเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันฮะ กับรีวิวโค้ดด้วยคือมันนะโอเคอะ นะครับผมเดี๋ยวเอาชุดนี้ไปก่อนนะฮะเขาบอกว่าเรื่อง patch อะเกมเนี้ย patch ที่แบบอัปเดตมาใหม่อะ แปลกขึ้นนะ เกมนี้เราก็จะมาดูเหมือนกันนะครับว่า patch เป็นยังไงนะฮะ ทุกคนดูไปพร้อมๆกับผมนะครับเดี๋ยวท้ายเกมนี้มาสรุปกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมแบบคร่าวๆที่เราเข้าใจนะครับโอเคไหม นะครับ นี่ฮะเราจัดชุดเดิมเลยนะฮะและเรื่องการ link up เหมือนกันกับโค้ชคาเปโลนี่ครับมีคนบอกว่า link up ยากขึ้น หลุดยากขึ้นแบบนี้ เรื่องเกมรับมีคนบอกว่าแทงหลุดง่ายขึ้น มีคนบอกว่ากองหลังดีขึ้น ผมงงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวต้องลองมาเล่นกันเองนะครับผมว่ายังไงนะก็เอาชุดหลักชุดเดิมมาเพิ่มเติมคือรูทกุลิตแค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มหน่อย บังรูทขออนุญาตนี่ครับบังรูทบอก โอเค ไปฮะลุยกันในเกมแรกกับดิวิชั่น 3 ในซีซั่นนี้ let's go Berbboo Top Up บริการเติม eFootball ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน มีทุนจดทะเบียนกว่า 1 ล้านบาท และยังมีหลายเกมให้เลือกเติม ทองโคตรจะนำโชค ใครสนใจ add ไลน์หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จุ๊บจุ๊บมาเลยครับผมลุยนะฮะ กับเกมแรกของเรา ดูว่าจะรอดจะร่วงนะครับ ดูทรงมีร่วงวะ ไป ดูทรงกูมีร่วงวะใจเย็นเพื่อน เอา link up ได้หรือเปล่าไปแล้วจังหวะนี้ฮะ ใจเย็นเป๊ะ เกมแรกได้ลุ้นนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผม รูทกุลิตโอ้โหคณาไวจัดนี่ครับเขาบอกว่า ถ้าพลัง defensive awareness นะครับทำให้อันนั้นไวนะ บอลครับบอลจาน <laughs> เสียแม่นกริบ โอ้ ดึงมากุลิตม้วน แข็งกว่าครับกุลิตฮะแข็งกว่าครับกุลิตแข็งกว่าฮะไม่ส่งครับผมไม่ส่งครับเฟกเฟกฮะโอ้ยกูเฟกผิด กุลิตปั่นเบาๆแบบนี้ เรียบร้อยเก่า ลูกแรกมาฮะ การยิงนี้ครับเราต้องลากอนาล็อกเลยนะครับผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ อึ๊บอ่านไปได้ครับ สวยฮะซ้ายเพื่อนโอ้โหกดไม่ติด ไม่ติดผมกดไม่ติด กดไม่ติดอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ โยนเลยเพื่อนไป ไปครับผม แล้วโค้ดบ่นเลยข้างบนเมื่อกี้ โดนจิ้มดิ จิ้มเลยเพื่อน ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆให้เขาชิงกันก่อน1 2 3 4อ่ะโอ้ยเชี่ยหลุดโอเค บีครับผมบีฮะโดน ปากเพื่อน ขวาสุดฮะขวาสุดเลยป่าเลยครับเน็ตเวท1-2ฮะ ป่าเน็ตเวทครับผมแบบนี้เน็ตเวทคอร์สมาคนเดียวเอ็ดคอร์ซิ่ง ม่วงไปไหนอ่ะ เอาส่งใกล้ๆโดนนะเพื่อน โอ้ยกดไม่ทันนะ ไอ้กูกดเข้าทำไมล่ะไอเวน เดี๋ยวฮะผมอ่านก่อน ค่อยๆไปค่อยไป ตัวหนึ่งดักตัวหนึ่งวิ่งโอเค จิ้มฮะโอเคเพื่อนป่ายครับตัวไกลเลยครับแบบนี้ฮะ ตัวบนครับผมป่ายแล้วเอ้าชิบหายแล้วกู มีงานปะ แมนอัพ ตอนนี้มีคนบอกว่าดีขึ้นด้วยนะครับ ยิงไกลสบายนะ สบายบือดูโบว่าเพื่อนเอ้ยปลายฝาก ปลายเลยครับโอ้โห เกือบถึงรูทนะ แต่ไม่มี true passing อ่ะคิดดูแล้วกัน เดี๋ยวแรกมาแพทนี้จะงงๆหน่อยป่ะผมว่า เดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวเขาแทง เรียบร้อย ไปแล้วครับผมไปแล้วเพื่อนคีเลียนเอ็มปาเป้ครับผม โอ้ล้ำว่ะทุกคน เสียดาย แพทนี้เป็นยังไงบ้างเล่นเป็นยังไงบ้างฮะเล่นกันสนุกป่ะ ส่วนผมคือยังงงๆอยู่นะครับ เกมแรกของเราต้องมันๆกันหน่อยอ่ะโดนดิเรียบร้อย อย่าพลาดให้พี่เห็นน้องชาย เองพลาดให้เห็นนะอันเนี้ย พลาดให้เห็นคือถือว่าโดนนะครับถือว่าโดนเลยอ่ะ โดนนะ กุลิตครับผมกุลิตเดี๋ยวเราโคกกับเพื่อนกุลิตโคกสวยปาเป้ ปาเป้ใส่ โอ้โห ติด skill อะไรเอ่ย long range shooting ครับ โอ้โหขอกรีดเลยว่ะ ย่า long range shooting เมื่อกี้ สองกุลิตไปฮะกุลิต low screamer อยากยิง low โชว์คนดูดิ ครึ่งแรกครับเราจัดไปแล้ว3ลูก ถือว่าสุดฮะ เรื่องการยิงไกลก็ยังแบบไม่ได้แบบ drop ลงมากนะแต่มีคนบอกว่าโกเหนียวขึ้นนะฮะจากที่สอบถามคนดูมาเนี่ยครับผม แต่มัน โอ้เพื่อน แทงครับอู้ยไม่หลุดกุลิต นะฮะไปแล้วนะเพื่อนลงโลคนเดียว ชิบหายละไปครับลูกกุลิตนะ กุลิตโอ้โหคณาเข้าเร็วจัดครับ คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งดักสวยเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้วเนมา ไม่ถึง โอเค เมื่อกี้ถ้าเขาหักขวามานะครับเขาจะโดนเราเสียบดักไง เราเลยต้องรีบเสียบนะฮะ เราแบบไม่ได้ประกาศเสียบตูดเขาอยู่แล้วอ่ะ เสียบเมื่อกี้โดนขาแน่นอนอ่ะ เราต้องเสียบดักฮะเสียบดักหักขวา แล้วโกออกมาจี้ไปเขาลั่นไง6คนหนึ่งเพื่อน เห็นไหมฮะแทงกันเลย เอาหมายก็ได้อยู่ครับ เกมแรกมาถือว่าเฟี้ยวอ่ะ ไม่แย่นะ พอ patch มาก็ต้องทำความเข้าใจ patch เรื่อยๆครับ เห็นนะฮะ ไปผมเอาข้างไหมครับเฟกพาร์ท เอาเฟกไม่ติดเลยกู ไปแล้วลูกริด รูทกูริดไปแล้วครับโรสกิมเมอร์ อุ้ยแม่งโกไม่ออกมาเฉย เมื่อกี้ถ้าผมโลถ้าโกไม่ออกมีโอกาสเข้าสูงนะครับ6
Preciso para pasar por ahí, era difícil.
และจบเกม โอ้เกมแรกมันก็แบบ ตื้อๆตันๆอยู่นะแต่ก็มันน่ะ เกมแรกนะถือว่าลองได้ปรับนะครับเขามีแนะนำผมมาเยอะนะ4คำแนะนำนะฮะจากผู้เชี่ยวชาญและจากโค้ชนะครับใครอยากปิดเดี๋ยวรอชมคลิปนะฮะปิดไอ้พวกนี้ นะครับผม มีแนะนำแล้วก็มีอธิบายให้เห็นชัดด้วยนะ เฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวนี่ครับ แล้วก็ Man of the Match ของเราฮะคือ รุดกุริตงูกลางกองครับนั่นเองเฟี้ยวเฟี้ยวเหมือนเดิมเพื่อน ยังไงใครอยากดูผม stream นะครับมาหรือมาพูดคุยกันได้นะฮะหรือมา donate เล่นด้วยกันก็ได้นะครับใน live stream ใน TikTok นะครับประมาณ 2-3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมมาชมกันได้นะจ๊ะ I love you ทุกคนนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเกมแรกของเราก็ลืมบอกไปต้องบอก patch ด้วยดีกว่า patch นะครับที่ผม ได้ถามคนดูมานะฮะแล้วก็ได้ลองเล่นเองนะครับผมถือว่า เรื่องการเล่นใน patch เนี้ยเรื่องการยิงก่อนเลยต้องบังคับทิศทางฮะจนกว่าบอลจะออกจากเท้านะครับห้ามยิงแล้วปล่อยทิศทางไอ้ปล่อย ไอ้ปุ่มบังคับก่อนนะก่อนที่บอลจะออกจากเท้านะฮะต้องยิงแล้วปล่อยตอนที่บอลออกจากเท้าแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเกมรับนะฮะถือว่ากองหลังดีขึ้นครับผม แต่เรื่องเกมรุกนักเตะจะมี speed ต้นที่มากขึ้น ในจังหวะที่แบบ stamina เราน้อยลงนะฮะ นี่คือ patch ที่เขาปรับมานั่นเองนะครับผมส่วน match up ใช้ได้ดีขึ้นนะครับใครที่ติด match up กดปุ่มเดียวนะลองกดใหม่นะฮะ match up ใช้ดีขึ้นแล้วนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคไหมฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม I love you ทุกคนฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆ